ครับตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าในระหว่างทางขึ้นมาเราจะเห็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องสร้างเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถามพระอาจารย์นะครับว่าที่ไปที่มาของพระอาจารย์ของพระเจดีย์เนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ ผมแมนคนเดินป่าครับ วันนี้ผมจะพาไปชมหน้าผาแห่งหนึ่งในจังหวัดสกลนครนะครับ ซึ่งชาวบ้านเรียกผานี้ว่าผาขามนะครับ ปัจจุบันก็ได้กลายเป็นสำนักสงฆ์ภูผาขามไปแล้วนะครับ ซึ่งจะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราจะติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆนะครับ ก่อนที่เราจะขึ้นไปภูผาขามเดี๋ยวผมแวะเก็บบรรยากาศนิดนึงนะครับ สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ในตำบลเหล่าพลค้ออำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณแอ่งเก็บน้ำนะครับ ซึ่งบริเวณที่เราจะขึ้นไปก็เราจะเห็นตรงนู้นนะครับขาวๆนั่นคือพระเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นแหละครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงสำนักสงฆ์ภูผาขามแล้วนะครับ เขาบอกว่าระยะทางขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ น่าจะเป็นทางนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงประมาณ สองร้อย เมตรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแวะ ชมบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ ตอนนี้จะเป็นน้ำตกนะครับ เพราะว่า ฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนะครับ บรรยากาศก็จะสดชื่นมากเลยครับ เย็นสบายครับ เดี๋ยวสักครู่เราคงต้องเดินทางกันต่อนะครับ แต่ก่อนจะเป็น จะไม่มีถนนขึ้นนะครับ จะลำบากมากเลยนะครับ เราจะเดินเลาะตามโขดหินขึ้นไปนะครับ ปัจจุบันนี้ ชาวบ้านได้สร้างถนนขึ้นไปจนถึงสำนักสงฆ์แล้วนะครับ นี่ครับ น้ำฝน น่าจะเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับ เย็นมากครับน้ำธรรมชาติ เดี๋ยวเราคงไปต่อครับ ลานหินตรงนี้จะกว้างมากเลยนะครับ น่าจะ ประมาณสนามฟุตบอลได้นะครับ นี่คือเส้นทางที่เราเดินทางขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ จากจุดที่มีน้ำตกมาถึงจุดนี้ก็ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราคงเดินทางกันต่อนะครับ ครับก่อนที่เราจะเดินทางขึ้นไปต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ประวัติว่าประวัติความเป็นมาของผาขามเนี่ย ทำไมถึงตั้งชื่อว่าผาขามนะครับ ซึ่งตามคำบอกเล่าของพระอาจารย์นะครับ ที่ได้ฟังจากชาวบ้านเล่าสู่กันฟังนะครับ เล่าสู่ฟังนะครับ คือในสมัยก่อนเนี่ยจะมีนายพรานมาล่าสัตว์ ซึ่งจะมาล่าหมูป่า ซึ่งเห็นหมูป่ากระโดดลงบริเวณหน้าผาจำนวนเยอะมากเลยนะครับ หน้าผาเนี่ยจะมีความสูงมากเลยนะ นายพรานก็เลยคิดว่า มันน่าจะมีหมูป่าตายสักตัวบ้างแหละ ก็เลยจะตามลงไปดูดีก้นหน้าผา ผลปรากฏว่า ไม่เจอหมูป่าสักตัวเลยนะครับ ก็เลยเป็นที่น่าแปลก ก็เลยมองว่า หน้าผาเนี่ยมันดูน่าเกรงขามนะ น่าเกรงขาม ขามในที่หมายถึงเกรงเกรงขามนะครับ น่าเกรงขามไม่ใช่ว่าต้นมะขามนะครับ คนละขามนะขอรออามอขามนี่ครับ ชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าภูผาขามตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจเนาะ นี่คือคำบอกเล่าของชาวบ้านที่เล่า ให้พระอาจารย์ฟังนะครับ ตอนที่พระอาจารย์ขึ้นมาตั้งสำนักสงฆ์ครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องเดินทางกันต่อเนาะสักครู่ ครับตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าในระหว่างทางขึ้นมาเราจะเห็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องสร้างเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถามพระอาจารย์นะครับว่าที่ไปที่มาของพระอาจารย์ของพระเจดีย์เนี่ย มีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณจอดรถ ซึ่งแต่ก่อนรถยนต์จะขึ้นมา ไกลสุดก็คือตรงนี้นะครับ จะจอดรถบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณลานหินกว้างมากเลยนะครับ แต่ก่อนรถจะจอดตรงนี้ แล้วก็เดินเท้าขึ้นไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ อันนี้จะเป็นศาลาริมทางของชาวบ้านนะครับ ที่เดินขึ้นมา แล้วก็มาพักตรงนี้เป็นจุดแรกนะครับ สำนักสงฆ์นี้สร้างขึ้นมาประมาณสิบ สิบปีได้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้ผมจะแวะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เราดูก่อนนะครับ ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะสวยมากกว่านี้นะครับ พอดีคุณภาพกล้องของผมไม่ค่อยดี แต่ก็สวยครับ อากาศบรรยากาศร่มรื่นครับ จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้พายุจะเข้านะครับ หลังจากเราเดินทางขึ้นมาประมาณห้าร้อยเมตรแล้วนะครับ เกือบครึ่งทางแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพักทานข้าวเช้าคือ ผมยังไม่ทานข้าวเช้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมนั่งพักทานข้าวก่อนแล้วค่อยเดินทางกันต่อนะครับ ครับตอนนี้ก็เวลาประมาณสามโมงครึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดพักทานข้าวเช้าก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่ทานข้าวเช้าเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราทานข้าวเช้าเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดินทางกันต่อไปนะครับ ง่ายครับอันนี้ผม เป็นแหนมหมูเนาะ ที่ซื้อขึ้นมาจากตลาดนะครับ ข้าวเหนียวก็พกมาจากบ้าน อร่อยครับ กินท่ามกลางธรรมชาติ มาครับ ทานข้าวด้วยกัน ถ้าใครคิดจะมาก็มาได้นะครับ เพราะว่า ทางสะดวกแล้ว ถนนจะขึ้นไปถึงสำนักสงฆ์เลยนะครับ ซึ่งต่างต่างจากปีสิบปีที่แล้วนะครับ เราจะเดินขึ้นมาจาก ป้ายครั้งแรกคือจุดจุดเอ่อน้ำตกครั้งแรกเลยนะครับ ประมาณสองกิโลเมตรครับ ถ้าเดินทางขึ้นมาด้วยเท้าเปล่า ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยชาวบ้านจะ แบกไม้ขึ้นไปทำศาลา พวกแบกไม้พวกแบก วัสดุก่อสร้างขึ้นไปทำครับ ก็ยอมใจ ชาวบ้านที่มีแรงศรัทธาเนาะในการสร้างวัดเนาะ พระอาจารย์ท่านก็เป็นพระอาจารย์สายพัฒนาสายปฏิบัติแล้วก็สายนักพัฒนาด้วยนะครับ ก็เลยเกิดสำนักสงฆ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาไปนมัสการท่านเนาะ พอละอิ่มแล้ว ในระหว่างทางเราก็จะเห็นพระเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมตลอดทางนะครับ ในระหว่างข้างทางผมก็จะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมพาชมนะครับ เดี๋ยวผมขอพัก ตรงนี้สักครู่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อนะครับ ตรงนี้เราก็จะเห็นชาวบ้านลงมาน่าจะ มาจากเก็บของป่านะครับ ตรงนี้จะเป็น น้ำที่ไหลลงมาจากภูเขานะครับ ไหลผ่านเส้นทาง คือน่าจะสร้าง ทางกั้นลำน้ำไว้นะครับ แต่ก็ไม่ได้สูงเท่าไหร่เนาะ น้ำไหลผ่านได้อยู่ น้ำตรงนี้ก็จะไหลไปรวมตรง อ่างเก็บน้ำที่เราผ่านเข้ามาผ่านขึ้นมาครั้งแรกนะครับ เป็นน้ำ ธารน้ำเล็กๆ เป็นน้ำตกเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่ ตอนนี้เราก็เดินทางขึ้นมาถึงสำนักสงฆ์ภูผาขามแล้วนะครับ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปชมความสวยงามของผาขามกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ ก่อนจากกันก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ